หลิวจงอี้ก็บอกว่าเขาจะมาปราบปรามพวกอาชญากรเพราะมารังแกประชาชน ไม่ว่าชาวจีนจะอยู่ในประเทศไหน เรามีหน้าที่ไปปกปักรักษาเสรีภาพและความปลอดภัยให้ประชาชนทุกคนที่เป็นคนจีนหลิวจงอี้นำคณะมาแล้วเนี่ยปฏิบัติการแค่สิบกว่าวันก็สามารถจะจบปฏิบัติการครั้งนี้ได้นะฮะเขาเรียกว่าซีกอลภาษาไทยว่านกนางนวลปฏิบัติการนกนางนวลนี่มีสองครั้งครับครั้งแรกเกิดขึ้นที่รัฐฉานนะฮะในปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้เป็นนกนางนวลสองครับไม่มีการตัดน้ำตัดเน็ตตัดไฟตัดน้ำมันอาชญากรรมออนไลน์มันยังคงอยู่นะมันไม่เห็นมันหายไปเลยคือจีนเขาไม่ได้ใช้ระบบเถื่อนมายิงยิงยิงทิ้งนะครับเขาเอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่จีนแต่มันตั้ง เจ็ดหมื่นรายคนจีนที่โดนจับตัวไปเรียกค่าไถ่ในเมืองนี้เยอะมากเขาเรียกค่าไถ่มีตั้งแต่ ห้าหมื่นหยวนถึงแสนหยวนถึง สามแสนหยวนนะครับถ้าคุณเรียกค่าไถ่แล้วสำเร็จเนี่ยอีกหน่อยคนจะโดนจับตัวมาเรียกค่าไถ่เต็มไปหมดเลยเพราะมันเป็นการหาเงินง่ายที่สุดไงไม่ต้องไปหลอกลวงอะไรให้เหนื่อยนะฮะอันนี้คือทำให้เราทราบว่าจริงๆแล้วอาชญากรในประเทศจีนเนี่ยหาเงินในจีนจีนไม่ได้ก็มาหาเงินในต่างประเทศอย่างเงี้ยเพราะมันได้เงินแน่ๆแล้วก็กลับประเทศได้เป็นการร่วมมือกันระหว่างอาชญากรไม่ได้บังคับอันนี้เรียกว่าเรียกว่าไม่ได้ค้ามนุษย์อันนี้เรียกว่าแก๊ง